ครับก็หลังที่สองเราจะ มันเป็นระบบที่ไม่มีระบบท่อเราก็ต้องมาไล่เจาะ ซึ่งหลังนี้ เขาทำเป็นแบบสัญญารายปี สัญญารายปีก็คือ เราจะมาไล่เจาะ รูครับ เคสนี้เป็นเคสที่สองแล้วครับผมมาไล่เจาะ ไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งปลวก นี่ครับรอยเก่าคราบปลวก ปลวกมันเยอะครับ ซึ่งผมต้องไล่รื้อขอบบัวออกหมดแล้วปลวกมันขึ้นมาตามขอบบัว นี่ครับ ซึ่งถ้าเราไม่เจาะ มันก็จะไม่หายปัญหาคือปลวกมันอยู่ด้านล่าง ขึ้นสู่ด้านบนเราก็เลยต้องเจาะ เพื่ออัดน้ำยา ครับผม